มาดูกันค่ะว่าการเดินทางไปทำงานในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จไหมนะ เอ๊ะ ไปเก็บข้างใต้เฉยเลย ประสบความสำเร็จไหม เหมือนว่าระหว่างทางจะมีเรื่องให้แบบติดขัดบ้าง โอ้ย งานอะไรอ่ะ ยากมากเลยอ่ะ ทำอะไรอย่าหุนหันพลันแล่นมีสตินะคะ คุณได้รับการ support การช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เหมือนกัน ได้รับความเมตตา แล้วก็ได้รับคำแนะนำโอกาส คำชี้แนะอะไรเงี้ยที่ดีนะคะ ถามว่างานที่จะเดินทางไปนี่จะประสบความสำเร็จไหม ถ้าเกี่ยวกับกิจการหรือว่าสาขาอะไรเงี้ยค่ะ ได้ขยาย การเจรจา มีการเติบโต มีความก้าวหน้า มีการขยับขยายนะคะ ไพ่สามไม้ งานได้ขยับขยาย ถ้าคุณถามถึงว่าการเดินทางครั้งนี้จะประสบความสำเร็จไหม ถ้าเกี่ยวกับไปหาสาว ไปหาผู้หญิง <laughs> สำเร็จ สำเร็จค่ะ ได้รับการเมตตา ได้รับคำช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ดี สำเร็จนะคะ